สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ สามกับแปด ห้ากับหก ก็ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด หนึ่งแปดหก หนึ่งสามห้า หกแปดศูนย์ ห้าสามเจ็ด ห้าแปดหนึ่งก็ได้ ห้าแปดสองก็ได้เด้อ แปดหกศูนย์ แปดหกสอง แปดหกสี่ อย่างนี้ก็ได้ จับคู่ก็ สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม สามแปดแปดสาม แปดห้าห้าแปด หกแปดแปดหก นะคะ ต่อไปบ่าย สี่กับแปด สองกับหก สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด เนอะ สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด หกศูนย์ หกสอง หกหก หกแปด นะคะ หกสองสี่ สี่หกแปด สองแปดหก แล้วก็หกสี่ศูนย์ จับคู่ก็ สี่สองสองสี่ สี่หกหกสี่ สี่แปดแปดสี่ แปดหกหกแปด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ ใครจะเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ